ลักษณะอิหม่ามมะฮดีนะฮะ ในหะดีษซอฮีฮ์รายงานโดยอบูซะอีด อัลคุดรีนะฮะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าลักษณะของอิหม่ามมะฮดีนั่นคือ อัลมะฮดีอยู่มินนี มะฮดีนั้นเป็นเชื้อสายของฉันมาจากฉันนะฮะ อัจลาอัลญะบะฮะ อิหม่ามมะฮดีนั้นจะมีลักษณะอัจลานะครับอัลญะบะฮะเนี่ยแปลว่า มันมีสองความหมายสองความหมายคือหนึ่งหน้าผากกว้าง แต่สองก็คือผมข้างหน้าจะไม่มีจะบาง สองอักนาอัลอัมฟจมูก แหลมเล็ก ยามเล่าอัรกิสตอวะอาดะลาท่านจะปกครองแผ่นดินโลกนี้ด้วยกับความยุติธรรม กามามุลิอัตซุลเมาวะเจารอ เหมือนที่แผ่นดินนั้นเคยมีแต่ความอาธรรมมีแต่ความมืดมิดและความอาธรรมการคดโกงกันอะไรแสดงว่าอะไร ก่อนที่ท่านอิหม่ามมะฮดีจะมานั้นโลกเราจะเต็มไปด้วยกับความอาธรรม ความคดโกงตลบตะแลงไม่น่าเชื่อถือนี่จะเป็นสังคมที่เกิดขึ้นและจะมีเต็มแผ่นดินด้วย สังคมปัจจุบันพี่น้องคิดดูดิครับตลบตะแลงไหม ต่อหน้ายิ้มแย้มข้างหลังเป็นไง คนละเรื่อง และคนที่จริงใจจริงๆกลับกลายเป็นโดนด่าว่า โกหกเห็นไหมที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรนะคนพูดจริงเขาจะด่าหาว่าโกหก คนที่โกหกเขาเชื่อว่าจริง มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆพี่น้อง